สวัสดีครับ ผมโปรไฟล์อินสตูดิโอนะครับ วันนี้จะมาแบ่งปัน การส่งไฟล์จากโทรศัพท์ จากแท็บเล็ตจากคอมพิวเตอร์ ไปหาเครื่องโทรศัพท์ หรือจากเครื่องโทรศัพท์ไปหาคอมพิวเตอร์นะครับ สำหรับพื้นที่ที่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ส่งกันได้ โดยเจ้าตัวโปรแกรม sendanywhere นะครับ ตัวนี้เองนะครับ จะทดสอบให้ดูรีวิวให้ดูนะครับ หนึ่งเข้ามาที่โปรแกรมนะครับ เราจะส่งอะไรนะครับ เราก็จะขึ้นเรียงมานะครับ มี recent ก็คือที่ส่งเคยส่งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ส่ง photo เป็นรูปภาพในเครื่องโทรศัพท์เรา นะครับ ทดสอบง่ายๆนะครับ ทีนี้ปุ๊บนะครับ สมมติว่าเราจะส่งวิดีโอใช่ไหมครับ ผมจะเลือกวิดีโอที่หนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ก็เลือก มาที่วิดีโอเนี่ยก็แตะ หนึ่งเลือกวิดีโอที่เราเลือกนะครับหนึ่งวิดีโอแล้ว ทีนี้ก็มาด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็จะมีคำว่า send กดที่คำว่า send ปั๊บนะครับ ทีนี้เขาจะขึ้นรหัสมานี่คือรหัสนะครับ ผมจะไปเปิดรับอยู่ที่คอมพิวเตอร์ของผมนะครับ มาดูนะฮะ แต่ว่าทั้งสองเครื่องต้องลงโปรแกรม sendanywhere ไว้นะครับ เป็นแอปนะครับแอปพลิเคชัน ที่ส่ง ถ้าเกิด นะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวปิดเสียงไว้ก่อน ผมก็จะไปเปิดที่คอมพิวเตอร์ของผมนะครับนะ สมมติว่าผมจะส่งมาจากแท็บเล็ตมาเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ของผมนะครับ ก็จะขึ้นโปรแกรมนี้ขึ้นมานะครับในการรับนะครับก็มาใกล้ๆมันจะมี transfer นะครับ การส่ง history แล้วก็ my link นะครับ ทีนี้ send เราจะรับนะครับ คือการ receive นะครับ เราก็ใส่ตัวเลขเมื่อกี้นี่ครับ ตัวเลขที่เพื่อนส่งมานะครับ เป็นตัวเลขอะไรนะครับ เขาก็จะอยู่นานประมาณกี่นาทีนี่ สิบนาทีนะครับ เขาก็จะหมดไปนะครับ ตัวเลขนี้ก็มากรอกที่ตรงที่จะเราคนที่จะรับนะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ ก็ใส่ตัวเลขลงไป ก็จะเป็นการส่งนะครับวิดีโอมาที่เครื่อง อีกเครื่องหนึ่งนะครับ โดยไม่ต้องเสียบสาย โดยไม่ต้อง ถอด memory อะไรนะครับ นี่คือการส่ง ไฟล์นะครับวิดีโอที่มีขนาดใหญ่ๆนะครับ สามารถส่งได้ นะครับ ก็ส่งหากันได้ระหว่างมือถือกับมือถือ อยู่คนละที่อย่างนี้ก็ส่งกันได้นะครับ ก็คือโปรแกรมแอปพลิเคชัน sendanywhere นะครับ ง่ายๆนะครับ ใครสงสัยยังไงก็ลองเม้นต์มาถามกันได้นะครับ แบ่งปันกัน อันนี้ผมยังไม่ใส่นะครับ ผมจะใส่ลองใส่ดู สอง สอง เก้า สอง สอง เก้า นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง อ่า ก็กด enter ไปนะครับ ตัวนี้คือผมส่งแล้ว ผมไม่ได้ส่งนะครับ อ่า เขาก็จะโหลดจน สมมุติเราส่งนะ อ่า ผมจะกดรับนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ เราก็อย่าเพิ่งปิดนะครับ จนกว่าไฟล์จะส่งสำเร็จนะครับ อันนี้คือ มันบอกว่าส่งสำเร็จแล้วครับนะครับลองเปิดเข้าไปดูด้านใน นะครับ ก็จะเห็นวิดีโอตัวนั้นนะครับ เข้ามาอยู่ในเครื่องของของเรานะครับ อ่าอันนี้คือตัวอย่างการส่งวิดีโอ ส่งไฟล์วิดีโอนะครับที่มีขนาดใหญ่จากเครื่องสู่เครื่อง จากคอมพิวเตอร์ไปหาคอมพิวเตอร์ แล้วก็ จากแท็บเล็ตไปหา อีกเครื่องคอมพิวเตอร์ จากคอมพิวเตอร์มาหาแท็บเล็ตหรือว่าจากโน้ตบุ๊กจาก พี ซี มาหามือถือมาหา เครื่องโทรศัพท์นะครับของแต่ละเครื่องไปอยู่ใกล้กันขอให้มีสัญญาณโทรศัพท์ก็ส่งหากันได้นะครับ นี่คือการส่งไฟล์โดยแอปพลิเคชันของ Anywhere นะครับ Send Anywhere โอเคนะครับ ขอบคุณมากสำหรับการรับชมครับ แบ่งปันการส่งไฟล์